สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนครูเหมียวทุกคนเลยนะคะ คลิปนี้ Day6 นะคะนักเรียน กับทฤษฎีเรียนจินตคณิต 39 วันเนาะ วันนี้ก็จะเป็นวันที่ 6 นั่นเองนะคะ คลิปนี้ครูเหมียวก็จะสอนการใช้สูตรที่ 2 คู่ 5 ค่ะนักเรียน บวก 3 นิ้วไม่พอ เราจะลด 2 แล้วก็เพิ่ม 5 เดี๋ยวครูเหมียวก็จะยกตัวอย่างจากนิ้วก่อนเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ค่อยยกตัวอย่างในแบบฝึกเนาะ บวก 3 ลบ 2 เพิ่ม 5 ทำมือยังไง มาดูกันก่อน สมมุติว่าครูเหมียวมีอยู่ 1 โอเค อยากจะบวกอีก 3 บวกได้ไหมคะ ได้นะ นี่ไง 1 2 3 ได้ 4 ต่อไป มีอยู่ 2 อยากจะบวกอีก 3 อย่างเงี้ยค่ะนักเรียน 1 2 ไม่พอ ตรงนี้ก็ 5 เลยกลายเป็นที่มาของการใช้สูตร บวก 3 นิ้วไม่พอให้ลด 2 ค่ะ แล้วก็เพิ่ม 5 นั่นเอง ก็ตอบ 5 ต่อไป 3 บวก 3 นิ้วไม่พอละ ลด 2 เพิ่ม 5 ได้ 6 มีอยู่ 4 อยากจะบวกอีก 3 ลด 2 เพิ่ม 5 ได้ 7มีอยู่ 5 บวก 3 ได้ไหม ได้ นี่ไงนิ้วพอ มีอยู่ 6 บวก 3 ได้ไหม ได้ ได้ 9 นิ้วพอเหมือนกัน ต่อไป มีอยู่ 7 อยากจะบวกอีก 3 อย่างเงี้ย จะเป็นการใช้สูตรคู่ 10 ละ ซึ่งจะได้เรียนในลำดับต่อไปนะคะ ก็คือการลบ 7 มือขวา เพิ่ม 10 มือซ้ายนั่นเองนะคะ แต่คลิปนี้ก็ฝึกสูตรที่ 2 ก่อนนะคะ ใจเย็นๆ คราวนี้ถ้าเกิดเราเจอที่มือซ้ายบ้าง มือซ้ายแทนค่าด้วยอะไรนะคะ หลัก 10 สมมุติ 20 บวก 30 อย่างเงี้ยค่ะ ก็ลด 20 แล้วก็เพิ่ม 50 เหมือนกันกับมือขวาเลยนะคะ ต่อไป มีอยู่ 40 อยากจะบวกอีก 30 อย่างเงี้ย ก็ลด 20 เพิ่ม 50มีอยู่ 50 บวก 30 บวกได้นิ้วพอ เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเป็น 2 มือบ้าง สมมุติ 22 บวก 33 อย่างเงี้ย ลด แล้วก็เพิ่ม 2 ข้างเลยตอบ 55 ลด 2 เพิ่ม 5 นะคะ อย่าลืมนะ ต่อไป สมมุติมีอยู่ 44อยากจะบวกอีก 33 ลด แล้วก็เพิ่ม ลด 2 แล้วก็เพิ่ม 5 ได้ 77 นั่นเองค่ะ คราวนี้ พอเราเริ่ม มีความเข้าใจละบวก3คู่5ถ้าเกิดนิ้วไม่พอนะเราจะลด2เพิ่ม5นะเราก็มาทำแบบฝึกหัดนะคะอันนี้ยกตัวอย่างหน้าที่43นะคะ นี่จะเป็นโจทย์แนวตั้งส่วนหน้าที่42ก็จะเป็นโจทย์แนวนอนแบบนี้นะคะอ้าวมาดูกัน อย่างข้อแรก มีอยู่3บวก3นิ้วไม่พอละลด2เพิ่ม5บวก3อีกทีนึงนิ้วพอ ลบ3 1 2 3ลดลงไปเหลือเท่าไหร่6โอเค ต่อไปข้อ B 40ลบ20ลบไปก่อนบวก30ลดเพิ่มลด20เพิ่ม50นะคะบวก30ดีดขึ้นไปคำตอบข้อนี้คือ80ต่อไปข้อ C ข้อ C ดูค่ะนักเรียน14บวก13 10ก่อนเจอ3ลด2แล้วก็เพิ่ม5บวก22 22ลบ33ลด30มือซ้ายลด3มือขวาคำตอบคือ1กับ6อ่านว่า16นั่นเอง ต่อไปข้อ D มาดูกัน5 3 5 3บวก3ลด2เพิ่ม5บวก43 4 3ลบ66คำตอบคือ33ข้อต่อไปข้อ E 14ตั้งขึ้นมา บวก23 20ก่อนเจอ3ลด2แล้วก็เพิ่ม5บวก62 6 2ลบ55คำตอบคือ44นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อ F 3 3ตั้งขึ้นไปบวก13 10ก่อนเจอ3ลด2เพิ่ม5บวก53 5 3ลบ55คำตอบข้อนี้คือ44นั่นเอง ลองดูนะคะแล้วก็ลองฝึกตามเนาะถ้าเกิดดูแล้วโอเคเข้าใจเราจะทำแบบฝึกหัดได้เลยแต่ถ้าเกิดดูแล้วยังงงอยู่ยังไม่เข้าใจหรือทำข้อไหนไม่ได้นะคะก็ลองทักหาครูเหมียวดูเนาะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ฝากกดติดตามไว้นะคะเพื่อที่จะได้ดู Day7 ในคลิปต่อไปโอเคจบคลิปนี้สวัสดีค่ะ